สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาย่างตลาดทุ่งนาทองนะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะครับ คุณเคนเคนนะนะครับ สปอนเซอร์หลักกุ้งนะครับ ซื้อ กุ้งกับปลาหมึกนะครับ แม่นี่กุ้งโลละกี่บาทครับเนี่ย
สามร้อยห้าสิบค่ะ
มีมีอันเดียวมั้งครับ
แม่น
เอาเอาโลนึงครับเดี๋ยวผมกลับมาเด้อ กุ้งนะครับ กับปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกคือโซน่าปลาหมึก
ค่ะดูก่อนนะจ๊ะหนัง
ครับ พูดพูดพูด
ได้ได้หลาย
อันนี้สามสามร้อยเท่าไหร่ครับ
ได้สามร้อยยี่สิบครับ
สามร้อยยี่สิบ
ไปย่างตัวนี้แซ่บ
แซ่บป่ะ สามร้อยสามร้อยถวนซะ
ย่างเหลือง บ่ได้ครับ
ได้สามได้สามสามร้อยยี่สิบป่ะ
แมน
เอาเอาเอาสามโลก็ได้ครับ
ครับหาโลบอแม่สีแถมให้
บอยสามโลนี่ละแม่โอ้เนื้อของสดครับผม
หอยแครงไปเบิ้งหอยไปลูก
ไฮโลเลยบาทนะครับ
สองร้อย
โอเค
ไปเบิ้งไปได้แม่แถม
บอดครับคนร้อยห้าสิบไปซื้ออยู่
โอ้ยแต่ทุนกับบ่ได้บักลา
<laughs> อันนี้สามโลครับ
ไม่มาต่อถึงแต่ที่ร้อยห้า โอ้ย แม่ไปเอาทุนมาได้ใช้ละบัดนี้
<laughs> เจอห้าสิบอะไรเลยวะแม่
โอ้ยบักลาแต่ทุนกับบ่ได้
เอาวะ
ทุนมันน่ะ มาแม่ลูก
นี่ครับ
แม่ให้อยากขาย
มา สามโลเด้อนะครับเด้อ ได้แล้วนะครับโอ้โหหนักมากขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะครับ คุณเคนเคนนะนะครับ โอ้หนักไปก่อนครับพี่น้องมาเนี่ย